การเดินทางของน้องอรทัยของเรา หลังจากที่เสร็จงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ FC ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ FC ในช่วงเย็นนะคะ ในช่วงเย็นตอนนี้คุณแม่ก็ไลฟ์สดอัปเดตของน้องอรทัยของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จก็คุณพ่อก็เอามาผูกไว้นะคะ แล้วก็กินอ้อยนะคะ กินอ้อยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อของเราไปตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้น้องอรทัยของเรานะคะ ตอนนี้น้องอรทัยของเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างนะคะ แม่แม่ FC ค่ะมาถึงบ้าน เพิ่งจะมาถึงได้สักพักหนึ่งนะคะ เพิ่งจะมาถึงได้สักพักหนึ่งพอดีว่า รถที่ไปเข็นน้องมาบ้านกลับบ้านนะคะ พอดีว่ารถยางรั่วนะคะ ก็เลยได้กลับมาถึงบ้านค่ำค่ำนะคะ ยางรั่วก็เลยเจ้าของรถก็เลยนำรถเข้าไปซ่อมยางนะคะ ซ่อมยาง สวัสดีค่ะอรทัยคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ ก็ตอนนี้น้องอรทัยของเราก็มาถึงบ้านนะคะ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ FC ค่ะ เพราะว่า ตอนที่จะว่าจะได้มารอบสองนะคะ ได้กลับรอบสองก็พอดีว่า ตอน รถ ไปรับ ก็พอดีเจอยางรั่วนะคะ ยางรั่วก็เลยแวะซ่อมยางก่อนนะคะ ก็เลยต้องมาถึงบ้านค่ำนะคะ มาถึงบ้านค่ำค่ะ นี่ก็สวัสดีแม่แม่ FC นะคะที่เข้ามา รับชมการไลฟ์สดนะคะ กับการ เดินทางมาถึงบ้านของน้องอรทัยของเรานะคะ ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มา ปลอดภัยทั้งอรทัยแล้วก็พี่แฝดทองคำทองแท่งนะคะ กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะแม่แม่ FC คะ นี่ตอนนี้น้องไทยของเราก็ มาอาบน้ำก็พักผ่อนแล้วนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ก็ได้พักผ่อนกินหญ้าแล้วนะคะ นี่ตอนนี้คุณพ่อของเราอาบน้ำให้น้องเสร็จก็ ไปตัดหญ้านะคะ ไปตัดหญ้าพอดีว่า ก็มาถึงก็ประมาณ5 โมงนะคะ5 โมงเย็นนะคะ5 โมงเย็น <laughs> กว่านี่แหละค่ะ พอดีว่ารถยางรั่วนะคะ รถ ยางรั่วก็รอ นานพอสมควรนะคะ ก็แสดงเสร็จประมาณเที่ยง เที่ยงพอดีค่ะ ประมาณเที่ยงพอดีก็กว่าจะเดินมาถึงที่พักนะคะ ที่พักก็เกือบบ่ายโมงนะคะ เกือบบ่ายโมง ก็ต้องมานั่งรอรถอีก หลายชั่วโมงพอสมควรนะคะ นั่งรอรถหลายชั่วโมงพอสมควรพอดีว่ารถ ที่จะมาเข็นน้องเขานะก็ยางรั่วนะคะ ก็ เลยมาถึงบ้านค่ำค่ะ <laughs> ก็เลยมาถึงบ้านค่ำตอนนี้น้องก็มาถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของ คุณแม่นะคะ คือคุณแม่ก็มาไลฟ์สดให้แม่ FC นะคะ ได้ อัปเดตว่าน้องไทยของเรามาถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะแม่แม่ FC ค่ะมาถึงบ้านปลอดภัยแล้ว นี่ตอนนี้ก็คุณพ่ออาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เอาน้องมาพักผ่อนนะคะ มาพักผ่อน สงสัยคืนนี้ต้องนอนแต่หัวค่ำนะคะ พอดีว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ ไม่ได้นอนทั้งคนทั้งช้างเลยค่ะ ร้อนด้วยแล้วก็ยุงก็เยอะนะคะ เมื่อคืน ยุงเยอะอากาศก็ร้อน <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออไทยของเรานะคะ ในช่วงที่น้องออไทย ทำการแสดงแล้วก็เดินขบวนนะคะ เดินขบวน ก็ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวอรไทยของเรานะคะนี่ <laughs> ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ยังไงก็สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ในช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้สาวอรไทยของเราก็ยัง มาถึงบ้านก็อาบน้ำสบาย เย็นตัวขึ้นแล้วนะคะ เย็นตัวขึ้นแล้วนี่ <laughs> ก็ เป็นกำลังก็ขอขอบคุณนะคะกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้น้องไทยของเราก็ทำงานรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะทำงานรุ่ร่วงไปด้วยดีผ่านพ้น อย่าง สวยอย่างน่ารักเลยนะคะ ก็ทำงานได้ดีมากเลยค่ะสำหรับน้องอไทยของเรานะคะ นานๆที่จะได้เจอ งานข้างนอกแบบนี้เนาะ งานข้างนอกแบบนี้ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ๆนะคะ น้องอไทยคนเก่งค่ะขอบคุณมากๆนะคะแม่ FC ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็สวัสดีในช่วงเย็นนะคะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วเนาะ ก็สวัสดีในยามเย็นนะคะนี่ <laughs> ตอนนี้ก็ยัง กินอ้อยสบายใจแล้วนะคะ ก็มาอยู่ถึงบ้านตัวเอง <laughs> ก็คงสบายเนื้อสบายตัวแล้วเนาะสำหรับน้องออไทยของเรา นี่ ตอนกลับมาตอนเดินทางกลับเนาะกลัวนึกว่าฝนจะตามมาด้วยนะคะนึกว่าฝนจะตามมาด้วย <laughs> เสียงฟ้าร้องด้วยนะคะ ตอนขึ้นรถกลับบ้านนะคะ ฟ้าก็ร้อง <laughs> นึกว่าฝนจะเทลงมาอีกนะคะ <laughs> นึกว่าจะโดนฝนทั้งไปทั้งกลับนะคะ <laughs> ตอนไปก็ฝนก็เทลงนะคะ ทั้งฟ้าทั้งฝนเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย เย็นสบายแล้วนะคะคงจะได้นอนหลับ สบายๆแล้วเนาะคืนนี้ เมื่อคืนไม่ได้นอนนะคะเมื่อคืนไม่ได้นอนน้องไม่ได้นอนเลย ยุงก็เยอะอากาศก็ร้อนนะคะอากาศก็ร้อนแล้วก็แฉะด้วยนะคะแฉะพื้นที่ตรงน้องอยู่ก็แฉะด้วยเมื่อคืนเพราะว่าฝนนะคะมีฝน ตกลงมานะคะก็ทำให้บริเวณที่น้องอยู่ ก็แฉะนะคะก็แฉะก็คง นอนก็ไม่สบายเนาะพื้นที่แฉะนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC นะคะทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ให้กับน้องช้างของเราทุกเชือกเลยนะคะในวันนี้นะคะทุกเชือกเลยก็ไปร่วมงานในวันนี้ก็ประมาณ เกือบ50เชือกนะคะก็ประมาณ50เชือกโอ้คุณพ่อตัดหญ้ามาแล้วนะคะพอดีตัดหญ้าที่หลังบ้านนะคะ <laughs> นี่ตัดหญ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณพ่อของเรา <laughs> อาบน้ำให้น้องเขาเสร็จก็ไปตัดหญ้าให้น้องเขานะคะ ตัดหญ้าให้น้องเขา เย็นนี้พ่อกับแม่ก็คง กินทานข้าวเย็นกับมาม่าเนาะ <laughs> เพราะว่ากลับมาก็ มืดค่ำแล้วเนาะก็เหนื่อยด้วยนะคะ ก็คงต้องได้ทานมาม่ากัน พ่อกับแม่ <laughs> นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ในช่วงเย็นนะคะในช่วงเย็นค่ะก็คุณแม่ก็มาไลฟ์สดอัปเดต น้องอไทยให้แม่แม่ FC ได้ ชมกันนะคะคือน้องมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ปลอดภัยถึงบ้านอย่างปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ก็แล้วก็มาขอบคุณแม่แม่ FC ด้วยนะคะที่ ในวันนี้ได้เข้ามาให้กำลังใจน้องออไทยของเรานะคะยังไงก็ ฝาก น้องออไทยของเราในอ้อมกอดของคุณแม่ FC ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องออไทยของเราได้ทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้กับแม่ FC ของเราได้รับชมต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็คงจะมาวิกฤตก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมเนาะวิกฤต <laughs> พี่โคเนาะวิกฤตพี่โค <laughs> นี่คุณพ่อของเราเอาอ้อยมาให้แล้วนะคะ อ้อยมาเพิ่มแล้วตอนนี้ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตกใจไฟ <laughs> ไฟสว่างขึ้นแล้วตกใจ <laughs> นี่นะคะแล้วก็คุณแม่ก็มาอัปเดต การกลับมาจาก ในเมืองสุรินทร์นะคะสำหรับน้องออไทยของเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดินทางมาปลอดภัยทั้งครอบครัวพี่เฟกแล้วก็ครอบครัวของน้องออไทยนะคะก็มาปลอดภัยกันทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องออไทยของเราก็อาบน้ำเสร็จก็คุณพ่อก็ปล่อยให้พักผ่อน ให้สบายเนาะให้สบายเนื้อสบายตัวเนาะ พอดีว่าเมื่อคืนก็ อยู่กันอย่าง ร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็ยุงเยอะ ก็ไม่ได้หลับไม่นอนกันเนาะทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ ก็ยังไงก็ได้กำลังใจจากแม่ๆเนาะได้กำลังใจจากแม่ๆที่ส่งมาให้กับน้องช้างของเรานะคะ ในวันนี้นะคะในวันนี้แล้วก็การทำงานของน้องช้างของเราทุกเชือกเลยนะคะ ที่ไปร่วมงานในวันนี้ก็ ทำงานรุ่ร่วงไปด้วยดีทุกเชือกเลยนะคะทำงานรุ่ร่วงไปด้วยดีทุกเชือกเลยถึงแม้ว่าอากาศจะร้อน แต่น้องช้างของเราทุกเชือกก็สู้นะคะ ก็สู้จนงานเสร็จนะคะ ก็สู้จนงานเสร็จเลย ยังไงก็ น้องช้างของเราก็ได้กำลังใจมาจากแม่แม่ FC ของเรานะคะ ได้กำลังใจมาจากแม่แม่ FC ของเราเลย ตอนนี้ น้องช้างของเราก็กลับมาถึงบ้านกันทุกเชือกแล้ว <laughs> แต่ น้องอรทัยแล้วก็พี่ไก่ทองคำทองแท่งของเราก็ จะมาถึงค่ำไปหน่อยนะคะ มาถึงบ้านค่ำไปหน่อยนะคะ <laughs> พอดีว่ารถเรา ก็ยางรั่วนะคะ ก็เจ้าของรถเขาก็ นำรถไปซ่อมนะคะ ไปเปลี่ยนยางนะคะ ก็ต้องรอนานนะคะ รอนานพอสมควรนะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของคุณแม่ ในช่วงเย็นนะคะ ในช่วงเย็นค่ะ ยังไงก็ เข้ามารับชมการกลับมาถึงบ้านของน้องอรทัยของเราเนาะ ในช่วงเย็น <laughs> หูดูค่ะ <laughs> ไปกินอ้อยนะคะ กินอ้อย สับปะรด เมื่อคืนก็กินสับปะรดทั้งคืนนะคะ เมื่อตอนกลางวันก็เจอสับปะรดอีกนะคะ เมื่อตอนกลางวัน <laughs> ตอนนี้ก็โอ้คิดถึงอ้อยนะคะ คิดถึงอ้อยมากเลย <laughs> สำหรับเราอรทัยของเราคิดถึงอ้อยที่บ้านนะคะ เห็นไหมมาถึงก็คุณพ่ออาบน้ำให้เสร็จก็มา ผูก ให้กินอ้อย เอาอ้อยมาให้กินก็โอ้ยคิดถึงอ้อยมากเลยนะคะ คิดถึง แบบอ้อยหวานๆที่บ้านมากเลยนะคะ <laughs> พอดีว่ากินต้นสับปะรดเยอะแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยคิดถึงอ้อยหวานๆนะคะ คิดถึงลำอ้อยหวานๆที่บ้านนะคะนี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็โอ้เสียงหักอ้อยดังมากเลยค่ะ สงสัยจะคิดถึงลำอ้อยหวานๆที่บ้านมากเลยนะคะนี่ค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆนะคะ จากแม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ นี่ตอนนี้คุณแม่ก็มาไลฟ์สดให้กับแม่ FC ของเราได้ ชมกันกับบ้านของน้องอรทัยของเรานะคะ หลังจากที่ ไปงานเปิดสวนใหม่นะคะสวนสุขภาพนะคะ ที่เมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ตอนนี้น้องอรทัยของเราก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะนี่ก็ได้กำลังใจจากแม่ๆนะคะ น้องอรทัยของเราแล้วก็ได้กำลังใจดีจากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ สาวอรทัยของเรานะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมาเลยนะคะ ให้เข้ามาให้กำลังใจตลอดมาเลยค่ะ ตอนนี้น้องอรทัยของเราก็มาถึงบ้านปลอดภัยเลยแล้วนะคะแม่ๆคะท่านใดที่เข้ามารับชมกันได้สุดแล้วก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องอรทัยกันเยอะๆนะคะแม่ๆ FC ค่ะ นี่ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หนูปลอดภัยดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่ส่งมาให้กับสาวอรทัยของเรานะคะ ตอนนี้สาวอรทัยของเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามารับชมกันไลฟ์สด ของคุณแม่ในช่วงค่ำนะคะ ในช่วงค่ำนะคะ ยังไงก็ ขอ ฝากเนื้อฝากตัวให้กับแม่แม่ FC ของเราด้วยนะคะ ในช่วงนี้น้องอรทัยของเราก็ กลับจากงานเปิดสวนใหม่นะคะ เปิดสวนใหม่ นี่นะคะ ก็ขอโทษขออภัย นะคะกับภาพถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดหรือว่ายังไงนะคะ ก็คุณแม่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ตอนนี้คุณแม่ก็มาไลฟ์สดให้กับ แม่แม่ FC ของเราได้รับชมนะคะ ได้อัปเดตนะคะว่าน้องอรทัยของเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยืนกินอ้อย สบายเนื้อสบายตัวแล้วนะคะสำหรับน้องอรทัยของเราอู้เสียงหักอ้อยนะคะ เสียงหักอ้อยนะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ FC ที่เข้ามารับชมนะคะที่เข้ามารับชมน้องอรทัยของเราในช่วงเย็นๆนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็คง จะเป็นเวลา เลิกงานกลับบ้านของแม่แม่ FC เนาะ ก็ เป็นวันทำงานของแม่ FC ด้วยเนาะในวันนี้เนาะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ FC อีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องออไทยของเราทั้งวันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ในทั้งวันเลย เข้ามาให้กำลังใจน้องไทยของเราทั้งวันเลยนะคะ นี่ ก็ยังไงก็ คุณแม่ก็ช่วงนี้ก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้เนาะ เพราะว่าคุณแม่ก็ จะได้ไปหา กับข้าวให้กับคุณพ่อของเราได้กินเนาะได้กินแล้วก็จะได้พักผ่อนเนาะแล้วก็จะให้น้องออไทยของเราได้พักผ่อนแต่หัวค่ำด้วยวันนี้ เพราะว่าก็น้องก็ไม่ได้นอนเนาะเมื่อคืน ก็ทั้งคนทั้งช้างเนาะไม่ได้นอนก็คงจะขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้แค่นี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องออไทยกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องออไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงคุณแม่ก็ขอตัว ไปหากับข้าว กินกันก่อนเนาะเพราะว่ามาค่ำเนาะก็ยังไม่หากับข้าวไว้ให้คุณพ่อของเราเลยนะคะ ก็จะได้พักผ่อนแต่หัวค่ำด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจากแม่ FC นะคะ คุณแม่ก็ ขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับ เราได้ใหม่ใน วันหน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ